สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน Facebook กันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ อยากดันยอดเพจดันยอดไลค์หรืออยากให้คอนเทนต์ของตัวเองปังขึ้นไวขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณมีตัวช่วยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันเลยนะคะ เว็บไซต์ปั๊มยอดครบวงจรที่เดียวจบไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ยอดคอมเมนต์นะคะ ที่นี่ก็มีหมดเลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครนะคะก็ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้ามาที่ Google กันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social กันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ หรือหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินที่ Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะได้ใช้เว็บไซต์นี้แล้วนะคะ ก็มีสมาชิกแล้วนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเติมเงินเข้าระบบกันได้เลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย แล้วก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินนะคะให้เลือกสี่ช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองจะเป็นซองอังเปา Wallet ช่องทางที่สามก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ และช่องทางที่สี่ก็จะเป็น Cryptocurrency เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้กันได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็แค่เลือกบริการนะคะ ว่าจะปั๊มอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปั๊มหายอดผู้ติดตาม Facebook กันนะคะ แล้วก็จะคลิกตรง Facebook กันเลยเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะไปในส่วนของหมวดหมู่กันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลย และเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดไปจะเป็นในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกตามนี้กันเลยค่ะ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า Facebook นะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลยเนาะ ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงหกนาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่แปดบาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็สั่งซื้อกันเลย และเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นมาให้เราดูแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะไปตรงประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรา ก็คือระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ และทุกคำสั่งซื้อของเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลยนะคะ สามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ ว่าอยู่สถานะไหนแล้วทำถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะหายหรือว่าจะโดนโกง และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้บริการครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนดูได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขนะคะ รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัด เอาใจใส่ดูซีรีส์สุดๆกันไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อเพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรา เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทกันอีกด้วย ถ้าใครนะคะอยากสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้ เค เอ็ม Social นะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้ คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้ไปกับเราด้วยค่ะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยนะคะ หรือต้องการให้ช่วยจัดการไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะมีทีมแอดมินพร้อมดูแลตลอดเวลา ติดต่อได้ง่ายตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ช่วยเหลือได้ทุกเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องเทคนิควิธีใช้วิธีเติมเงินหรือคำสั่งซื้อที่ติดขัดนะคะ เราก็จะเข้าไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจสามารถแจ้งปัญหากันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคัดลอกเลขออเดอร์ของเราจากตรงนี้กันเลย เสร็จแล้วเราก็วางเลขออเดอร์กันเลยนะคะ และในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใส่เป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ก็สามารถไปที่ Attach ไฟล์ตรงนี้กันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตั๋วกันได้เลยนะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ แอท เค เอ็ม ตรงนี้กันได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะคลิกไปที่ไลน์กันตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code กันให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินทราบกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า Facebook กันนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีผู้ติดตามอยู่ สิบห้า คนนะคะ เราก็จะขออนุญาตเล่นหน้านี้สักครู่นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็ทำการรวดเร็วไวมากเลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะหากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ